in a corner of the world where people live among families and neighbors enjoy the beauty of natures and choose to do things they like whereas in a small corner of the same world some people were condemned to be incarcerated waiting to be released because they took a wrong step in their lives Taking people to prisons is like unearthing plants from their natural habitats. When people are taken from their familiar environments and placed in a strange location away from everything they are familiar with, they become depressed, stressed, and view themselves as bad and worthless. It is hard for them to have energy. to adapt to the lives without lives f r แนวคิดนะครับที่จะช่วยเหลือผู้ต้องขังก็ยังอยู่ในหัวิตหัวใจนะครับเมื่อมาเจอสภาพปัญหาที่เรือนจำจังหวัดพังงานะครับก็เลยเกิดแนวคิดเรียกว่าเราจะคลายปมชีวิตนะครับด้วยการนำศิลปะมาใช้ในการแก้ไขปัญหา เพราะพวกขังส่วนใหญ่ก็จะทํางานแบบเดิมๆนะครับแล้วก็เกิดความาเบื่อหน่ายจําเจการนําศิลปะเรื่องของการแกะหนังตะลงนะครับมาคลายปมชีวิตให้กับผู้ต้องกังชายนะครับก็ถือว่าเป็น,เป,นเป็นสิ่งที่เยี่ยมยอดมาก Offering an opportunity for the inmates to work on their creative ideas, some are the hand me down wisdom, helps the inmates to stop feeling bored and depressed. They get to spend their time working on something valuable instead of feeling desperate. <laughs> กลางวันมันว่างมันไม่ได้ทําอะไรนั่งนั่งนอนนอนใช่ไหมมันมันมันช้าไออยู่ในเรือนจำมันจะช้าถ้าเราไม่ได้ทําอะไรอะ่ะล้วอย่างผมว่าถ้าผมมาทํากวนนี้ผมติดอีกนานผมอยู่อีกนานใช่ไหมผมจะได้วิชาชีพจะได้ทําเป็นอย่างถ้าหลุดออกไปเขา,เาไม่ได้ไม่ได้รับเราทํางานอยู่แล้วเราเคยต้องโทษมางานเนี้เราเราทำเองได้ไงเราทาที่บ้านได้เป็นอาชีพเถอะ เราเกะหนังตัวนางตะลุงเราต้องใช้สมาธิดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องคิดถึงอดีตที่ผ่านมามันเลยทําใจได้แต่ถ้าว่าเราเราไม่มีวงการนางตะลุงหรือไม่มีวิชาชีพตรงนี้กองงานเราไม่มีใช่ไหมเราก็นอน,ก,น,อนกินนอนกินนอนเราจะคิดอยู่เรื่อยคิดถึงข้างนอกอยู่เรื่อยภายในเวลา10วัน9วันตอนนี้ได้ขนาดนี้ผมภูมิใจมากถือว่าทําสาเร็จแต่ถ้าว่าผมไม่เริ่มมาทําเลยผมก็ยังทําไม่เป็น ยังไม่รู้เลยว่าขั้นตอนเขาต้องทํำยังไงกว่าจะได้ออกมาเป็นตัวหนังผมผมก็เก่ต่อเพราะว่าถ้าไปเปรับจ้างทํางานเขาไม่รับเราหรอกกูต้องโทษเขาก็ไม่รับแต่งานนี้เป็นงานงานอิทระงานแบบนี้มันหายากด้วยแล้วก็อยากจะทําให้คนรุ่นหลังเขาได้ดูแล้วก็อยากจะโชว์เลยว่าผมก็ทําได้อาจจะมีไม่เยอะคนที่ทํางานแบบนี้ครับความถนัดแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าบางคนก็อาจจะตัด ถนัดก็ได้บางคนก็อาจจะตอกถนัดก็ได้เราก็เอาความถนัดของเขามาเริ่มก่อนเริ่มให้เขาเดินความถนัดของเขาอ่อนแล้วก็ส่วนที่ยากก็เริ่มมาหัดไปทีละนิดทีละนิดเหมือนการตอกเส้นบางคนเขาก็ตอกไม่ตรงเราก็หัดให้เขาตอกเส้นให้ตรงกว่าแล้วก็เอาส่วนที่ความถนัดเขามารวมแบบที่ยังไม่เป็นแล้วก็ค่อยๆทำไปเรื่อย Art enable the creators to learn new things and have something they can concentrate on working so they feel more relaxed. When they complete their works, they also feel proud and value themselves. Working on art projects is a positive experience that encourages people to overcome life's obstacle. both while being incarcerated and after being released ในการฝึกอาชีพด้านการทำกระจูดการเพ้นกระเป๋ากระจูดนะครับทำให้ผู้ต้องขังหญิงรู้สึกมีความสุขนะครับเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับมีเววตาที่ส่อไปถึงความหวังส่อถึงอนาคตเมื่อตัวเองได้พ้นโทษออกไปสู่ภายนอกนะครับก็คาดว่า อาชีพที่ผู้ต้องขังหญิงทำเนี่ยนะครับเนื่องจากเป็นอาชีพที่เขามีความต้องการนะครับท้งจิตใจเขานะครับเขาทําด้วยความตั้งใจมากนะครับแล้วก็ประดิษฐ์ประดอยศิลปะนะครับจากความชีวิตเขาเนี่ยมาถ่ายทอดลงบนผนังกระเป๋าเนี่ยออกมาสวยงามนะครับละเอียดหยดย้อยมากนะครับนั่นคือความความรู้สึกนะครับประทับใจแล้วก็พึงพอใจกับชิ้นงานที่ที่เราได้ทุ่มเทแล้วก็ได้ลงมือสร้างสารรค์งานชิ้นนี้ ตั้งแต่เข้ามาอยู่ในเขตรั้วกำแพงของเรือนจําเป็นคนใจร้อนแล้วก็พอได้มาอยู่กับงานแบบนี้ทําให้ตัวเองใจเย็นขึ้นค่ะทําให้แบบตัวเรานิ่งขึ้นแล้วก็มันจะมีรายได้เข้ามากับตัวเราด้วยค่ะย้อนชีวิตไปตั้งแต่ตอนแรกค่ะเพราะทุกครั้งที่เยี่ยมลายแม่ไม่เคยเชื่อเลยว่าหนูจะทําแบบอาชีพที่บ้านได้ค่ะออกไปก็ตั้งใจว่าจะทําอาชีพที่พ่อแม่รักค่ะ เส้นกระจูดเป็นเส้นที่ว่าต้องใช้ความนิ่งค่ะยากค่ะถ้าเกิดว่าเราจะทํามันแรงๆหรือหยาบอะค่ะมันก็จะแตกมันมีคําพูดที่ทําให้หนูมีแรงบันดาลใจค่ะบางคนเขาบอกว่าสวยหนูก็อยากทําให้พวกพี่พพนๆนะนะเขาถือกันนะคะถ้าเกิดหนูเห็นแล้วหนูก็เอออันนั้นผลงานหนูหนูก็นึกในใจค่ะหนูก็ภูมิใจที่หนูทําได้ ชีวิตข้างนอกหนูแม่เป็นครูหมอโดราก็จะไปกับแม่ทุกครั้งที่แม่ไปรมามโนราหรือจะมีงานอะไรที่เกี่ยวกับโนราหรือกอาหนังตะลุงเนี่ยค่ะพระใจชอบอยู่แล้วใจรักอยู่แล้วอะค่ะคิดอยู่ว่าสักวันทำํำไมถึงได้มาทําลูกแบบนี้ได้อะไรเงี้ยค,คือถ่ายทอดไปเรื่อยๆอย่ค่ะ ทำให้ผู้ขังทั้งสองกลุ่มทั้งชายและหญิงได้ใช้เวลาว่างที่เขาอยู่ในเรือนจําได้ถ่ายทอดอารมณ์นะครับความรู้สึกลงบนหนังตะล,ลุงและก็ลงบนกระเป๋ากระเป๋าจูดซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับก็สามารถนํามาใชา้เป็นอาชีพให้กับพวกเขาในระหว่างที่ต้องโทษและเมื่อเขาได้ถึงโอกาสปล่อยตัวออกสู่สังคมภายนอกนะครับทั้งสอ,งอย่างนี้ก็สามารถนําไปต่อย,ยอดในการดำเนินชีวิตของเขาได้อย่าง ยอดเยี่ยมเรียกว่าเป็นการให้โอกาสที่สำคัญนะครับกับผู้ต้องการกลุ่มนี้นะครับอย่าเสียเวลาเปล่าครับถ้าถ้ามีโครงกานให้ทำอะไรก็สมัครครับเราจะได้วิชาชีพเป็นของตัวเองได้เรียนรู้ได้ทำเป็นถ้าเราไม่เริ่มทำเราก็ทำไม่เป็นครับ วันจุดตายของเรานี่วันไหนเห็นก็มีประกาศแล้วว่าเรานี่จะได้ออกไปพบหน้าใหญ่แลยพ่อแม่เป็นตีแน่นอนออกไปอยู่ข้างนอกนั่นจะทำจนไหนไม่รู้แลยหน้าเลยรายมีอยู่กี่แห่งกนห เตที่รำคาญนั้นน้าคือกี่ปากของคนเป็นทุกคนรำบุยปากพูดมากคลันก่อโอกาสรังคมอย่างไอทรม,มากพวกผมออกจากเรือนจำไม่ต้องทำควันในเรือนจำนี้ก็อบรมผม เหนื่อยมีเป็นคนดีครันออกไปนั้นสู้ทังคมแระับรองไม่จมใจข้องานในผมทำข้อที่ให้ผมยืนตุกวีวันไปวังวา่าภัยพวกตัวผมให้นมนานตัดสินใจไป้าหานที่ข้างบ้านเรา